เคยไหมคะที่อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ากิจกรรมเนี้ยมันกินเวลาพอสมควรเลย แต่เราอะไม่อยากจะพูดว่าแบบมันคือการเสียเวลาเข้าใจไหมคะแบบการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่กินเวลาหรือใช้เวลาพอสมควรเลย ซึ่งวันนี้จะไม่ใช่คำว่า it takes time นะคะ คนละคำวันนี้เซฟจะมาพูดถึงคำประเภท adjective นั่นเองนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เซฟด้วยนะคะ กินเวลาเนี่ยค่ะ เราจะใช้คำว่า time consuming นั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ในสถานะของ adjective นั่นเอง ดังนั้นวิธีใช้เนี่ยค่ะ เราจะเอาคำว่า time consuming ไปวางไว้หน้าคำนามนั่นเอง มาลองดูตัวอย่างประโยคกันค่ะสมมติว่าเซฟจะบอกว่าการวาดภาพและการระบายสีเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานะคะ เราจะสามารถพูดได้ว่า drawing and painting are time consuming activities หรือถ้าเซฟจะบอกว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานะคะ เราจะสามารถพูดได้ว่า spiritual awakening is a time consuming process ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ